เฮ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่ะตอนนี้อยู่กับช่องดีช่องเดิมแต่ว่ามาในหน้าที่แปลกแตกต่างนะ อ่ะวันนี้จะมาจัดอันดับ TierList นะทุกคนใน Anime Crusader เกมเพิ่งเปิดใหม่ไม่นาน นะ แล้วก็ใกล้อัปเดตแล้วตอนนี้ เปิดมาได้สักอาทิตย์หนึ่งได้แล้วมั้งอืม แล้วก็ขอจัดอันดับก่อนไปลุยในอัปเดตหน้ากันนะครับ อ่าจะเห็นนี่หน้าต่างตอนนี้นะครับ คือตัวที่ผมคัดมาให้แล้วนะว่าเอออาจจะพอมีประโยชน์ประโยชน์อะไรเงี้ยนะ ขอเซตเรียงไว้ประมาณนี้นะครับ คือตัว meta อย่างนี้ ตัว meta เนี่ยคือตัวที่ค่อนข้างจะเก่งรอบด้านนะ แบบได้ทั้ง damage ได้ทั้งช่วยเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ความเร็วอะไรเงี้ยนะ ตีได้ทั้งแอร์ได้ทั้งพื้นอะไรเงี้ย
<coughs> DDEEDSHOP ขายไก่ S ไก่เพชรไก่เวล รับ gift game pass เติม Robux แท้รับฟาร์มและ เอ เอฟ เค ทุกอย่างภายในเกม Anime Rangers X เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
เคยไหมเล่นเกมจนแบตหมด แบตเสื่อม เครื่องร้อน จะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้ เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือ เหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืน ต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตาม เสียวันแค่ละสิบบาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อ่าส่วน ดี พี เอส เนี่ยจะเป็นผมจะเป็น Ground ดี พี เอส นะครับ ตัว ดี พี เอส นี่คือตัวตีพื้นนะ เป็นตัวตีพื้นนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะ อืม damage เนี่ยมันหนักนะ แต่ว่ามันตีได้แค่พื้นครับ ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นตีแอร์นะ เป็นตัวตีแอร์ ตีภาคอากาศนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น sup ครับ พวก support ต่างๆ นะ อ่า อ่าฮะ นะครับทุกคน เดี๋ยวจะมาเริ่มจัดกันเลยละ เริ่มจัดจากพวกตัว Legendary ก่อนเนาะ ขอตัว Legendary ก่อนนะครับ เออูเลโอ ตัวนี้ก็อยู่ C เลยนะ สามารถใช้เป็น newbie ได้ครับ คือผู้เริ่มผู้เริ่มใหม่ใช้เล่นได้ ตัวนี้ก็ผู้เริ่มเล่นใหม่ใช้ได้ครับ เป็นตัวที่ตี slow นะทุกคน ตีและ slow ด้วย อ่าฟีเซอร์ครับ เป็นตัว damage damage แบบ ตัว damage ค่อนข้างโอเคอยู่นะ เอาไว้สำหรับเล่นแบบมือใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ระดับ C ไป ส่วนใหญ่ใน Legendary แทบจะไม่ขึ้นข้างบนเลยนะ ก็จะแบบว่า ตัวนี้เป็น sup แล้วกัน ตัวนี้เป็น sup นะ ตี slow เหมือนกัน จริงๆ ตัวนี้ก็เป็น sup ขอไว้ประมาณนี้แล้วกัน อ่า ต่อไปจะเป็นมิสเตอร์ติกคือ เอ้ย อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยโลสนะครับแบ็กโกคูค่อนข้างที่จะไม่ได้คิดอะไรมากนะ ก็เอามาใส่เฉยๆ มันเป็นตัวตีพื้นก็ไม่ใช่ตัวตีแอร์นะ ส่วนตัวตีแอร์เนี่ยก็จะมีพวกนี่ครับ ตัว Golden Freezer นะ แล้วก็อูเลโอนะครับ ตรงนี้สามารถเอาไปใช้ตีแอร์ได้นะทุกคน อ่ะ ต่อไปตัว sup ตัว sup เนี่ยผมขอใส่เลยแล้วกันนี่นะครับปึ๊บ Speed Wagon นะ ตัวของ I I อยู่ไหน อันนี้ก็ตัว sup นะ ตัว I I นะครับ เป็นตัว sup เหมือนกันเพิ่ม damage นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งเลย แล้วก็แชงคูสแชงคูสเป็นตัว support ที่ค่อนข้างดีนะทุกคน แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ตัว sup นะ ตัวนี้ก็ตัว sup แต่จำไม่ได้ความสามารถมันคืออะไรนะ
ก็ลองไปพิจารณาแล้วก็ลองลองไปใช้กันดูเอานะ เพราะผมใช้แค่ตัวของนี่ Speed Wagon กับตัวของ Idol นะ ผมใช้แค่ตรงนี้เลยนะครับ ต่อไป จะเป็นตัวของ Hell ดี พี เอส ผมขอจัดตัว ตีแอร์ที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะ ตัว ตีแอร์และมี damage ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหลักๆเลยที่ผมใช้คือนี่ครับ โกคูร่างสาม โกคูสามเนี่ยมันค่าวางน้อยมากๆครับ ค่าวางอยู่แค่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ต่อหนึ่งตัวนะ ค่าวางน้อยมากครับ แบบไม่ได้ อี โว ต่อให้ อี โว ก็อาจจะเท่าเดิมนะ แล้วก็ตีตีแอร์ด้วยค่อนข้างแรงเลยแหละ มันใช้ต้นเกมได้ครับ เล่นต้นเกมสบายนะ แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็นตัวจากโซโล่นะ มันชื่อ เอ่อ คีคีอะไรสักอย่างเฟรมนะ เป็นตัวที่ตีติดไฟด้วย ตีเพลิงนะครับ ก็ค่อนข้างดีในเรื่อง damage นะ ถ้าใช้แบบช่วงหลังๆเนี่ยโอเค ช่วงหลังๆเนี่ยโอเคกว่าซูเปอร์โกคูสามนะ เพราะ damage มันเยอะกว่านะครับ อ่ะ ต่อไปจะเป็นตัวไหนดีว่า เป็นตัว ดี พี เอส นะ ตอนนี้หลังจากนี้คือจะเป็น ดี พี เอส กับพวก meta ละ ก็ค่อยๆดูไปนะครับ ดี พี เอส หลักๆเนี่ย อ๋อ โบลี่ เฮ้ย ยูจินี่ยังไม่ได้ใส่ โบลี่ครับ โบลี่ค่อนข้างเก่งเลยครับ เป็นตัวที่ตีแล้วเป็น Full เอ โอ อี นะ Full เอ โอ อี และเก่งมากๆครับ มัน มันวงกว้างอยู่นะ วงก็ก็กว้างนะครับ ตีเนี่ยเกือบเกือบหมื่นเลยนะ ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ ต่อไปริมูรุ ริมูรุนี่ก็เก่งครับ ใส่ไปเลย ดี พี เอส เป็นตัว ดี พี เอส ตีพื้นนะ เป็นธาตุน้ำด้วย ธาตุ ธาตุเวท เวทน้ำนะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ แอนคิง แอนคิงเนี่ย ตัวนี้ตีเป็นแบบกายภาพแล้วก็ lightning นะ สายฟ้ากายภาพนะครับ ตัวนี้เน้นคลีครับ ดี พี เอส ครับ เป็นตัว damage ที่เก่งมากๆเลย แล้วก็ อี จี Dust นะครับ เป็นตัว อี จี Go นะครับ อี จี Go นี่ก็ ดี พี เอส เหมือนกัน ค่อนข้างที่จะโอเค แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ดีที่สุดเลย ไม่ได้ดีมากนะ เพราะว่าให้ชายอินเยอะกว่าด้วยอะชายอินเยอะกว่า ประมาณนี้เลยนะ ต่อไปโทจิ โทจิเนี่ยเก่งครับ เก่งกว่าจอมันบู เก่งกว่าจอมันบู เป็น mythic ที่ตีไฟด้วย ตีติดไฟด้วยนะ ประเด็นเออ นี่ตีธาตุไฟนะ แล้วก็เป็นกายภาพธาตุไฟนะครับ ตัวนี้เก่ง ตัวของพาร์ทนะ ตัวอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่วะ เลเวลยี่สิบห้ามั้ง ตัวนี้ ดี พี เอส ได้ครับ ตัวฟรี สามารถเอามาใช้ได้นะทุกคน แล้วก็รอ รอผมให้ meta เลยนะ รอ รอเนี่ยผมยังไม่ได้ลองนะ แต่เห็นว่ามันเก่งมากครับ แล้วว่าหายากมากด้วย อืม ต้องลองครับ ต้องลอง ผมก็ยังไม่ได้ลองนะ ต่อไปโกโจ โกโจ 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 ผมให้นี่เลย
<laughs> โกโจให้ rank C เลยนะ เอาไปอยู่กับน้องๆเลยครับ ไปอยู่เลย ตัวนี้เก่งมาก อ่ะ ต่อไปเนี่ยที่เหลือนะครับ จะค่อนข้างตัดสินใจยากละ เพราะที่เหลือเนี่ยใช้แล้วมันดีหมดเลยนะ มันดีมากครับ ซงจินวูเนี่ยเก่งครับ meta ซงจินวูเวลาแบบมันฆ่าใครได้ใช่ป่ะหลังจากอีโวแล้วนะ เวลามันฆ่าเสร็จแล้วนะมันจะเสกมอนออกมาประมาณสองตัวและได้ damage damage ของมอนอ่ะ ก็เยอะนะ เยอะตาม damage ของซงจินวูเลย แต่ว่าอาจจะหารสามเลยประมาณนั้นนะแต่เก่งครับเก่ง เก่ง แล้วก็อีกิทครับ อีกิทเนี่ยใช้คู่ซงจินบูจะเก่งมากนะ เก่งมาก เพราะว่ามันได้ buff จากซงจินบูเนี่ย เอ่อทุกการ summon หนึ่งตัวนะครับ ทุกการ summon หนึ่งตัวเนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ตันอยู่ที่สามครั้งครับ ตันอยู่ที่สาม summon นะ ก็คือซงจินบูเนี่ย ถ้าเราวางไปแล้วใช่ปะหนึ่งตัวมันเสกออกมาสองตัวใช่ไหม เสกมอนออกมาสองตัว ถ้าเราวางซงจินบูสองตัว จะเสกมอนออกมาสี่ตัว โดยอีกิทนั้นจะ limit อยู่ที่ประมาณ buff เนี่ยสามครับสาม summon ก็คือถ้าซงจินบู summon มาสามตัวเนี่ยอีกิทก็จะได้ buff ไปเลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งตัวตกตัวละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตกตัวละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันตันอยู่ที่สามนะครับ ก็คือคูณสาม สิบห้าคูณสามก็ได้สี่สิบห้า damage เพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับ เก่งมากเลยอะเอามาใช้ร่วมกันได้ครับ โบลี่ตัวนี้เก่งสุดเลย ผมให้เก่งสุดเลยนะโบลี่มันหาโคตรยากเลยครับ หาในตู้นะ ตู้เดียวกับชาโดเลยนะครับ แต่ว่าโอกาสออกเนี่ยแม่งยากกว่าชาโดอีก <laughs> ยากกว่าชาโดนะครับ ยากมาก และเป็นตัวที่ตีโกงมากครับ ตัวตัวตีไฮบริดด้วยนะ เป็นตัวที่ตีไฮบริดนะครับ คือตีได้ทั้งแอร์ ตีได้ทั้ง ground เลยครับ ตีพื้นกับตีแอร์นะ โกงมาก หาได้หาครับ ใครมีคือเก่ง ต่อไปชาโดครับ ชาโดก็เก่ง เก่งรองลงมาจากโบลี่นะ มันเป็นตัวตีไฮบริดเหมือนกันครับ เรื่องคุณประโยชน์เนี่ยผมยังมองว่าเก่งกว่าโซจินวูอิกิตนะ ตัวรออย่างเงี้ยนะ อืม เพราะพวกนี้มันตีพื้นครับ มันไม่ได้ตีแอร์ด้วย ส่วนพวกนี้มันตีทั้งแอร์ทั้งพื้นนะ คือมันเก่งอย่างนี้แหละ มันเก่งเพราะอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปจะเป็นเกโท เกโท อ่ะ <laughs> เป็นตัว mythic ตัวเดียวเลยนะครับ ที่ผมให้เก่ง เก่งกว่าพวกตัว secret นะ เพราะว่าเป็นตัวที่ summon ครับ มันเป็นตัว summon และแบบมีประโยชน์มาก มันลงได้ทุกทาง ลงลงได้ทุกอย่างเลยนะสำหรับเกโทนะครับ ใครหาได้รีบหา ก็อย่างเช่นตอนผมไปลงอีเวนต์เนี่ย ตัวเกโทนะครับ เป็นตัวที่แบกมากๆนะ เพราะว่ามันมันต้องคุมหลายทางถูกไหมต้องคุมหลายทาง ต้องวางมอนไว้หลายตัว ผมต้องวางแบบ วางพวกเนี้ย ตัวละครพวกเนี้ยไว้หลาย ๆ ทางใช่ปะแต่เกโทไม่ใช่ครับ เกโทเนี่ยวางได้ตัวเดียว และมันเสกมอนออกมาทุกทางนะครับ ยิ่งอีโวนะ โอ้โห มอนที่เสกมาเลือดตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ เสกออกมาทีสามสี่ตัว เออ โคตรโกงนะ เก่งมากนะครับ แล้วก็เอเนล เอเนลเนี่ยรู้สึกเหมือนจะตีไฮบริดปะแต่เหมือนจะแต่มันกูดูดูก็ไม่ใช่นะ มันเป็นตัวตัวตีกราวครับ แต่ผมให้ค่อนข้างที่จะ meta เลยนะ meta ท้ายแล้วกัน meta ท้ายสุด ใช้ได้ครับ damage เนี่ยโกงเลย damage เก่งครับ damage แบบขึ้นหลักหมื่นเลยนะ damage อะ แล้วตีไวด้วยครับ ตีวงกว้างแล้วอ๋อสุดๆอะ คือตัว mythic ที่ติด meta อีกตัวเลย จริงๆ ถ้าตีไฮบริดเนี่ยจะโกงกว่านี้นะ แต่มันรู้สึกมันจะตีไฮบริดแค่เอ่ออัพตันมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ หรือถ้าข้อมูลผิดไงเนี่ยผมขอโทษด้วยนะครับทุกคน ใครที่มีข้อมูลชัดกว่าผมเนี่ยสามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะ อ่ะ สำหรับ TierList ครั้งนี้เนี่ยผมจัดไว้ประมาณนี้นะครับ จัดไว้เท่านี้เลยเพราะตัวละครมีเท่านี้ มันเพิ่งอัปเดตนะครับ อัปเดตแรกอยู่ อัปเดตต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวของ สกามโตเดย์นะครับแล้วก็ เออมีตัวอะไรวะสกามโตเดย์ มีอีกนิดนึงอ่ะ มันมีเพิ่มมาอีกนิดนึงนะ เหมือนจะเป็นตัวอะไรวะ เดี๋ยวผมขอส่องแป๊บนึงนะ สกามโตเดย์แล้วก็ Attack on Titan เออ ใช่ Attack on Titan นะ มาด้วยนะครับ สำหรับพวกนี้ ก็อย่าลืมรอติดตามกันไปได้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย